นี่เป็นการตกปลาทะเลอ่าวไทยครั้งแรกของผม ตอนนี้ผมพาทุกคนมาอยู่กันที่สะพานตัวทีปากพนังนะครับ เหยื่อที่ผมใช้ตกปลาวันนี้ผมจะใช้เป็นเหยื่อกุ้งเป็นนะครับ ถึงหมายแล้วก็ไปตกปลาด้วยกันครับ
ครับ
ทั้งวัวทั้งควายเลยค่ะ
นั่นนะ <laughs> ทั้งควายทั้งวัวเลยมาพร้อมทีเดียว <laughs> อืม
โอเคค่ะ
กุ้งวันนี้ผมใช้กุ้งเป็นไซส์หนึ่งบาท โดยถามนานาที่เขาตกอยู่แถวนี้นะครับ นานาเขาบอกว่าถ้าอยากได้ตัวต้องเล่นพวกปลาจวดครับ ลองดูครับ มาดูบรรยากาศบนสะพานนะครับ ตอนนี้เป็นช่วงน้ำตายนะครับ เราต้องรอให้น้ำเดิน ช่วงเช้านะครับ มีนานาตกได้ปลาจวดใหญ่ไปหลายตัวเลยครับ เดี๋ยวลองดูครับว่าตอนน้ำเดินวันนี้จะมีปลาจวดเข้ามาอีกหรือเปล่านะครับ มาดูบรรยากาศด้วยกันก่อนเลยครับ พี่ๆเขาหว่านแหชุดนี้โดนเต็มๆเลย หวังจะเอาปลากระบอกแต่โดนเป็นพวกปลาขี้เกงกับปลาเหล็กโคนเต็มแหเลยครับ
อืม อันนี้น่ากินนะ อืม
โอเค
เริ่มกินแล้วครับ ตัวแรกมาแล้ว
อุ้ย
โอ้ โอ้ my god วิ่งวู้วู้ เยี่ยตู เยี่ยตูโอ้โห
ไหนข้านอะค่ะ
ไม่เคยพบกับ
ตกกับกุ้งเป็นนะครับ คืนเลยได้ก็ ปลาจวดค่อมกลืนจมเลย
จับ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 
อุ้ย
ตัวแรกมาแล้วไปลงกันต่อครับ ถ้าเข้าฝูงจริงๆกุ้งตายก็กินนะครับ ตอนนี้เราลองกุ้งเป็นดูก่อนครับ อุ้ยโดนอีกแล้วครับ ของพี่คนนี้ใช้เป็นเหยื่อกุ้งตายนะครับ มาดูครับว่าเป็นปลาอะไรนะครับ
แล้วก็ครับไอ้เพื่อนเลยเพื่อนตัวเว้นในติ๊กต็อกเขาท่าไปแล้ว
มาเลยครับ
โอ้ย
นี่ครับ
เร็วค่ะ ติดติด
สองซี่บ้านเราเรียกสามเขี้ยว
อ่า โอเค
อ๋อติดแล้วติดแล้วติดแล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เป็นปลาอะไรครับ มาลุ้นครับเป็นปลาอะไรครับ
นี่เหรอ
มาอีกแล้วครับ โอ้โหไซส์สวยครับ สองซี่หรือว่าสามเขี้ยวนะครับ นี่ครับผม
เอาลุงพูดไปเด็กข้างหน้าก่อนก็ได้
สี่สองสี่
หืม ค่ะ
มันจะเล่นยักแล้วมั้ง อ่าติดเล่มัน
ล้างโลกลันเลย
ยับแล้ว มาปล่อยเลยก็ไม่รู้
อยู่อยู่ยังอยู่เลย มาแล้วครับ
พบมาเลย อยากไปเล่นเล่นเรียบร้อยแล้ว
เล่นเล่นเล่น
แต่มาตานี่รื้อเลยแบบว่า
ไม่เข้าใจไอ้นู่นหน้าว่าปลานี่แบบ
ฮะมาได้
มัน ปลาไอ้พวก
อ๋ออาจจะคิดได้กันนะ
กับปลาหน้ามาเลย
ได้ไหม
เออนี่เดี๋ยว
เอออันนี้ สองสี่
ต้องต้องต้อง สองซี่
จะป้านี่เนาะ นี่จะป้าบ่ได้ สองสี่อันนั้นเลยนะ
ติดช่องตาเลย
อืมมันนี่เริ่มกินแล้วเลย นี่เทไปเนี่ยตัวผมนี่เยอะกว่านี้
ครับ
นั่นเนี่ย นั่นเนี่ย อืมเป็นแบบต้องตาเลยนะ
ส่งที่
พอทำได้ลบ
เราจะป้าง จะหมายว่า
พอทำไทยลบ <laughs> อยู่ลาวลบไม่ลงแล้ว
เดี๋ยวจะ มันทุกเอ้ นี่
เดี๋ยววันท้ายมันกัด
เอาใส่อีกแล้วตอน
จะป้างที่ที่ได้ไปด้วย
อืมมองดู
มาต้องน้องที่
อืม
ปากหน้าหลังโรงเรียนเนี่ย
โรงเรียนบักนั่ง
คนมาตกปลาเนี่ย
อืมพี่อยู่เนี่ยคล้องกันเลย
อ๋อ
อ๋อ
มาอยู่มาอยู่เตียนนี่เห็นในคลิปเราตลอดไปตามเล่อยู่
อ๋อครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เมื่อว่าคุณจัง
ก็ลงมาตกเลย ความหลัง
มาเลย
ซ้ายนั้นไม่ครับ สามเที่ยว
เริ่มกินแล้วเรา
ไม่รู้อะ
ที่
ครับ
โอ้พร้อมๆกันเลย
อ๋อ ใช่เลย
เอา
เยียบเยียบนะ
เหยียบเหยียบ
โชว์หน่อยค่ะโชว์หน่อยค่ะ
เหยียบเหยียบ ได้ท่องน้ำตัวเหรอจ๊ะ
เออ คนละ
ไม่รู้อุ้ย อุ้ยปลาไทยอุ้ยอุ้ยของแท้ของแท้ ของแท้ของแท้ปลาไทยอืมหล่อเกิน คืนไม่โบกด้วยนะครับพี่น้อง เอาจริงๆมันผลยังไงทีนี้
ติดไหม
ตัดเบื่อ อ้ายตกไม่ดี ตกเข้าไปตกตกดึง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  เออออกมันเอาได้ดู ตอนนี้กูกลับบ้านไปเปลี่ยนล้อก่อนนะ เออกลับบ้านด้วยจ้ะ ตัวเดียวเรียบร้อยเรียบร้อย บอกเลยว่าคุณล่อต้องได้อยู่แล้ว คนมันเตะบะเออ เตะปลาชน คุณเทปเออ
โอ้มาแล้วมาแล้ว
อย่าลูก รถอย่าเอาที่ก็แบบนั้น
โอ้ติดตั้งทีนี่โอ้
อืมดิ้นจนแบบ ตอนนั้นเลย พี่น้องแป๊บเดียวอย่าเพิ่งได้ครับพี่น้อง พันเยอะเลยนะพี่น้อง
โอ้โอ้กินอีกแล้วกินอีกแล้วครับ ตอนนี้กำลังเดือดเลยครับ
แล้วก็ครับไอ้เพื่อนเลยเพื่อนตัวเว้นในติ๊กต็อกเขาท่าไปแล้ว
โอ
สามเกี้ยวแล้ว
ย อีกแล้วค่ะ ตึ๊ดตึ๊ด ค่ะ โอเค
พ่อเองหลายใจ แล้ว
โอเค
วัดตอนอยากขายนี่แหละ
มันต้องตั้งกองตลอดเวลา
เดี๋ยวหัวบัวผูกตาจับตาอยู่
โกนนี่อยากอ่ะต้องบอกก่อนว่างได้เปิดกอง
อยากไปวนก็อยากไม่แล้ว
เออ
<laughs> อีกแล้วค่ะ
มาแล้วมาแล้วครับ ตัวที่ร้อยยี่ครับ
<laughs> สามตัวเลย สามตัวเลยยี่ไหม
ค่อยนั่งอยู่หนูตั้งนาน โอ้ย ติดแล้วแต่
วัดมันเลยค่ะ พร้อมกัน
โรยติดตัวเดียว
<laughs>
ไม่รุดเร็ว ผมไม่รุดตีอ่ะนะมาแล้ว
อุ้ย
ปลาด้วยเนี่ยออกปลานี้เลย ว้า
ว้าว
เราเอง
ครับ ตามเกลียวไปเลย
เราไปอยากตามเกี้ยว
สาม ฮะ
ไปอยากตามเกี้ยว
ครับแต่บ้านนั้นอยากข้ามเกลียว ปันนี้
โอเค อ๋อ
เอาอันนั้นเดินเลย
โอเค
โอ้
โอเค ไหน
เนี่ยเนี่ย
ปลาอะไร
ปลาสามเขี้ยว
มันก็ โอเค ตัวโตเลย
โอเคนะครับ นี่เป็นปลาตัวสุดท้ายของเราสำหรับทริปนี้นะครับ กับทริปตกปลาทะเลอ่าวไทยครั้งแรกถือว่าสนุกเลยครับ เจอฝูงปลาจวดเข้านะครับ วัดกันมันเลยทีเดียวครับเพื่อนๆ วันนี้ก็ได้มาหลายตัวนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอฝากเพื่อนๆไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ